วันนี้มาตำไซมอนครับ แม่ ตำพริกกับกระเทียม พริกแห้งเนาะแม่ครับ
จ้ะ
นี่ปลาแซลมอน
ผสมพริกแห้งพริกแกง พริกแห้งพริกแดง
อู้ มันพริกแข็งอยู่แม่ ตำใส่บักถั่วครับ
จ้ะ ใส่ถั่ว
นี่
ใส่ถั่วใส่แตงเลยลูก
ปลาแดก น้ำตาล
ปลาร้าน้ำตาลผงชูรสขาดไม่ได้ <laughs> แซ่บ
ชูรสนะครับใส่หลายแซ่บหลาย
ไม่ใส่ไม่อร่อยค่ะ
โทรศัพท์เอิ้นยายอึ้งกันนะ
เออดอก มาเนี่ยบ่มีรถมีลา เป็น ประสาทแล้วน้องแคว
ก็สิไปซื้อรถกิ้ง6,000ซั่น
เออ
ไอ้อยู่บ้านบ่ดีก็เลยเอาซั่น
อืม
มันบ่ดีแต่ราคา6,000น่ะ โอ้ยมาเบิ่งปากซอยกันเด้อผู้ขาย
ไปแม่
ตาเตา
แม่
แท้
มึงเอ้ยเดี๋ยวดังไฟดังไฟไปแม่ลูกไปดู เอาถังไปใส่
ตาไปเอาของมาใส่ไป โอ้ จานได้เลยน้ำอะไร
มึงเอ้ย มันสิได้นั่นล่ะ
ตา ถังมาใส่
เอาถังไปลูกนะ มาเก็บส้มน้อย
โอ้ลากลงไปเป็นการให้เว้ย
สิเผ็ดบ่เผ็ดบ่
เผ็ดอยู่นะแม่โอ้แดงจึ้งครึ่งอยู่
พริกแห้งซื่อดอก
หมกนาว ขาดไปได้
ขาดเลย ก็ไม่ใช่
มันสิเป็นคือยำอยู่เนาะแม่
จ้ามันยำแต่ว่าเราใส่ปลาร้าลูก
ใส่ปลาร้ายำ ใส่ผักนาวเมื่อกี้มัน น้ำลายแตก
<laughs> ใครเห็นแล้วไม่แตกผิดปกติ
ปลาร้าเข้าไป ของแซ่บ รถติด
มันเกลียด แม่เลื่อนเหยียบเปิดออกไปประทันมันเกลียดของแม่ไปเนาะแม่นี่ เฮ็ดให้ดีแต่แม่นอยู่ของข่อยมีหินอยู่แล้วเจ้าก็
น้ำตาล ปลาร้าไปแล้ว
กระเทียมดองนิดนึง ซอสเด็ด <laughs> บ่มีนี่บ่เด็ด
ช็อตเด็ดครับ เดี๋ยวปิดก่อน โอ้
<laughs> ช้าไปแล้ว <laughs> ช้าไปแล้วค่ะ
มันต้องเอาหนังออกมันบ่แม่เอาออกไป
เอาออกไป
หมด
เอาเนาะ
แม่อะไรปลาแซลมอน กินดิบก็ได้นะซาซิมิ
จ้ะ วาซาบิ แต่ว่านี่แบบนี้แซ่บ
อู้ชิ้นหนา
นี่งานแซ่บอ่ะ
ชิ้นบักใหญ่เลยครับเนี่ย
กินนี้ก็แซ่บป่ะลูก กินน้อยป่ะแซ่บ มันบ่เต็มคำ
โอมากาเสะ กินไหมโอมากาเสะ
กินทุกอย่าง ตาไม่เลือก เสียดายว่ามีน้อยนะตา ตา มีน้อยเนาะ วันเกิดอีเตอร์ก่อน อย่านางหาทุนทรัพย์นะวันเกิดอีเตอร์ แต่ว่าเย่ไปวันที่18ไปนาง เย่ที่ไปทำบุญเตางอย ตอนแรกก็ที่พากันไปทางพิษณุโลก
พอแล้วแม่พอแล้ว เจ้าเบิดได้ติ
หมดเลยมันจะที่พ่อกินเลยเนาะ แต่แม่กินคนเดียวกันนั่นแล้ว
ตากินดิบให้ดูหน่อย
คืออะไร
ปลาแซลมอน
โอเค กินได้อยู่
เอา ลองสิเย็นๆอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเอาให้มันถูกกันนี้ก่อนไปเลยลูก
มัน
เดี๋ยวนางก็ไปหาบ่เห็น พอดีแม่ออกไปแล้วก็สิเอิ้นเอากันอยู่ ไทยสน เชิญ
ตัว
ดาวหอมไหมเนี่ย ปีหอมปี
นี่ถุง
อันอื่นใส่มันสิบ่แซ่บแต่ใส่หอมปี
เมียนอยู่ครับ
หอมปีถือกัน
ตำกุ้งตำอย่างนี้ต้องใส่หอมเปรย์
หอมปีถือหลายเนี่ย ถือกันได้
หอมเปรย์นี่ ภาษาไทยเขาเรียกผักชีฝรั่ง
ฝรั่ง บ้านเรา
ก็เอื้นบ้านเขาก็
ไปเลย
หอมเปรย์
<laughs> ปีปี
ภาคเหนือเขาเรียกว่าอะไร
มัน
ก็ลองกระเลงอะไรของมันนี่แหละ
เนี่ย ต้องถาม พี่ครู
บอกสบเปยสบเปยยังไง <laughs> ผมจำไว้
อาวุธชิม
นะครับ
ชิมไม่รู้
อ่ะถ่าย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 
นี่นะครับ เจ้าของช่องเราจะกินนะครับผม
ดูด้วย นี่ กลมกล่อม โอ้แซ่บครับ ใส่น้ำปลานี่น้ำปลา
เป็นยังไง
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
กลมกล่อมใส่น้ำข้น